แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการแข่งขันเกมนัดตกค้างกับบอร์นมัธที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนที่ผ่านมา ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไป สามต่อหนึ่ง โดยได้ประตูจากเวนรูนี่ มาคัส แรดฟอร์ด และแอชลีย์ยัง หลังจบเกมหลุยส์ฟานกาลถูกแฟนบอลรุมโห่อย่างหนักครับ เนื่องจากพาทีมจบอันดับ ห้า ของตาราง พลาดสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า ฟานกาลให้สัมภาษณ์ตำหนิแฟนบอลตั้งมาตรฐานและคาดหวังกับผลงานของทีมสูงเกินไป พร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถพาทีมชนะคริสตัลพาเลสในฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศเกม เอฟ คัพในวันเสาร์นี้ครับ เพื่อนำถ้วยแชมป์มา สู่ทีม
The way we have finished, I think we have uh,
และจะเป็นผู้ จัดการทีมต่อไปในปีหน้า เพื่อทำ
played a very uh,
หน้าที่ครบสัญญา สามปีตามที่ได้เซ็นเอาไว้ครับ
good second half because uh, we uh,
ต้องลุ้นนะ ว่า จะถูกปลดหรือไม่ครับหลุยส์ฟันกาล
knew already before this match that we are uh,
ส่วนความพร้อมก่อนเกมยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าเซบีย่าเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่มั่นใจว่านักเตะของลิเวอร์พูลเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี ในการเจอกับแชมป์เก่าสอง
A
สมัยซ้อน
lot of things will be important.
และไม่รู้สึก กดดันกับเกมนัดนี้แต่อย่างใด
It's all about football. If you are,
แม้ที่ ผ่านมาเขาจะยังไม่เคยพาทีมคว้าแชมป์ระดับสโมสรยุโรปเลยได้
maybe you are a neutral uh, viewer,
ก็ตามครับ
but I think then it's easy to enjoy if you
การแข่งขันเกมนี้จะมีขึ้นในคืนนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ถ้าได้แชมป์รายการนี้จะได้ไปยูโรยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าครับ ขณะที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี เปิดเผยว่าหน่วยงานตรวจสอบสารกระตุ้นกำลังใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงดำเนินการตรวจสอบตัวอย่างเลือดของนักกีฬากว่า หกร้อย คน ที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่ปักกิ่งและลอนดอนซ้ำอีกครั้ง เพื่อค้นหานักกีฬาที่ลักลอบการใช้สารต้องห้าม โดยโทมัสบัคประธาน ไอ โอ ซี เชื่อว่าจากผลการตรวจที่ออกมาอาจทำให้นักกีฬาอย่างน้อย สามสิบเอ็ด คนถูกลงโทษ ห้ามแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่บราซิล ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ครับ